สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม เอ็ม ขี้ราดน่องนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเที่ยวกันนะครับหยุดพักผ่อนเราก็จะเที่ยวกันให้เต็มที่นะครับ วันนี้วันทั้งวันเราก็จะเที่ยวกันให้เต็มอิ่มหนำสำราญเลยนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้เราก็อยู่เขานางพันธุรัตน์ครับ เราก็จะไปดูอุทยานแห่งชาติครับ ไปกันเลย ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินขึ้นเขากันนะครับ เราก็จะไปดูศาลกระจก แล้วก็มีรูของนางพันธุรัตน์กันแล้วนะครับ ไปไปพบกันเลย บันไดมันก็จะชันๆหน่อยครับทุกคน มันก็ต้องเดินระมัดระวังกันหน่อยนะครับเผื่อสะดุดได้ นี่นะครับ เราก็ถึงจุดแรกกันแล้วนะครับ นี่ครับศาลแม่นางพันธุรัตน์นะครับ ก็สวย ครับผมเราก็ ธรรมชาติดีนะครับ เราก็จะมาไหว้เขาครับ ครับผม ตอนนี้เราก็จะพาขึ้นไปชั้นสองนะครับ ไปดูกันว่ามีอะไรกันอีกครับ ไปกันเลยครับผม ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดที่สองกันเลยนะครับ มีรูปนางพันธุรัตน์นะครับ เราก็ ก็ตามในรูปครับ เขาครับ อันนี้ครับตามภาพครับ ที่เขาได้บอกกันไว้ครับ เราก็จะมาดูทางนี้ครับ ก็จุดชมวิวอันสวยงามร่มเย็นสบายครับ ใครที่เดินขึ้นไปไม่ไหวก็มานั่งจุดนี้ได้ครับ เราก็จะ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่จุดที่สามจุดสุดท้ายแล้วนะครับ ช่องกระจกนางพันธุรัตน์ครับ นี่ครับ มาดูรูปได้เลยครับ ครับ แล้วเราก็จะไปดูของจริงกันครับ ช่องกระจก มองด้านนู้นก็จะเห็นเขาอีกด้านหนึ่งนะครับ เราก็จะเห็นใสๆครับ มันก็เหมือนมีกระจกอยู่ข้างในจริงๆนะครับ ครับ คนที่อยากมานี่ก็มาได้เลยครับ อุทยานเขานางพันธุรัตน์ครับ คนที่ใกล้ก็มาได้ คนที่ไกลก็มาได้ แต่คือมามันจะมีบันไดชันนะครับ มันก็จะขึ้นยากหน่อย ผู้สูงอายุจะขึ้นยากหน่อย แต่ไม่เป็นไรครับ มีที่พักตลอดครับ ตลอดเส้นทางที่ขึ้นมานะครับ
อุทยานตั้งอยู่ที่ไหนคะ
นี่ก็อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับ
อุทยานเปิดทุกวันไหมคะ
ทุกวันครับผม
บรรยากาศรอบๆเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ลมเย็นสบายครับ สดชื่น
เต็มสิบให้คะแนนที่นี่สักเท่าไหร่คะ
สิบไปเลยครับ ก็ครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปข้างล่างกันนะครับ ไปดูบรรยากาศข้างล่างว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ ไปไปดูกันเลย ก็ใครที่สนใจอยากมาก็มาได้เลยครับ เปิดทุกวันครับผม ก็บรรยากาศก็ร่มเย็นสดชื่นดีนะครับ และที่สำคัญมีจุดกางเต็นท์ที่กว้างมากครับ ใครที่อยากพักผ่อนก็มาได้เลยครับ ที่อุทยานนางพันธุรัตน์ครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องไปก่อนนะครับ ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วย เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของ เอ็ม ขี้ราดน่องครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บาย.